ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอผมอีกหนึ่งทริปกับน้านิกอาร์มันโด้นะครับ วันนี้ผมก็พามาตีเราะตีปลาช่อนอีกแล้ว นะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลาช่อนน้ำลดบ้าง น้ำท่วมนาบ้าง แต่ว่าตอนช่วงนี้ที่ผมตีเนี่ย มันจะหมายนามันจะน้ำมันยังเยอะอยู่ ซึ่งปลามันยังไม่รวม ผมก็เลยมาเลาะตีหมายคลองหมายแองหมาย กักเก็บน้ำขึ้นไล่อะไรเงี้ยครับ ก็ตีไปเรื่อยนะครับ วันนี้ก็จะใช้ทวินนะครับ จะใช้ทั้งสามชุดเลย ก็จะจะบอกว่าใช้ทั้งสามชุดไม่ได้ คือซึ่งเราก็ดูว่าผมจะดูว่าอันไหนเหมาะกับอะไร ผมจะตีอันนั้น อย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าตีในเครือของทวินแล้วกันทั้งหมดสามชุดนี่แหละหกตัวนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับทวินนะครับ ชอบแบบไหนก็ชอบเล็กใหญ่ก็เป็นทวินมิกซ์นะครับ ชอบเล็กทั้งคู่ สามจุดห้า ทั้งคู่ก็เป็นทวินมินิ ชอบทวินชอบไม้กับยางยางเลื้อยไม้สายนะครับของเป็น rigger นะครับเป็นย้อนยุคของทวินนะครับเป็น action ก็สองร้อยห้าสิบนะครับไปดูกันได้นะครับที่ร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับแต่ชุดยางเนี่ยจะชุดละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับคู่หนึ่งนะครับอ่า mix ก็หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ สามจุดห้า ก็หนึ่งร้อยหกสิบนะครับแต่ว่าถ้าเป็น action เนี่ยจะเป็นสองร้อยห้าสิบบาทนะครับฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับอ่าทวินนะครับ กบยางราคาประหยัดนะครับสวยถูกนะครับ สวยทนถูกดีอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนสำหรับทวินนะครับตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย โดน ตีอยู่ตั้งนานไซส์สวยด้วย ตัวนี้เป็น โอ้ <coughs> ย เป็นทวินมิกนะครับอือหือ ตีย้ำอยู่หลายไม้เหมือนกันนะครับก็จะออกมากัด นี่ครับตัวนี้เป็น mix นะครับ แต่เป็น สามจุดห้า เซนตัวนี้ จะอยู่ใน packaging กับ สี่ เซนนะครับ ทวิน mix นี่ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย อาร์มันโด ทวิน Mark ทู วาง นั่นไง เมื่อกี้เห็นมันไอ้นี่อยู่เลยย้ายที่ อันนี้ทวินมินิครับ เมื่อกี้ผมเห็นมันจ่ออยู่ตรงที่ผมยืนทีแรกตรงนู้นใช่ไหม แล้วผมก็เห็น <laughs> แล้วผมก็มายืนที อีกทีหนึ่งกินเลยครับ เห็นมันจ่ออยู่แต่มันใกล้ครับไซส์สวยๆนะครับเป็นกิ้งก่านะครับตัวนี้จะอยู่ในชุดของ ทวินมินินะฮะ สามจุดห้า เซน ใบหลิวเดี่ยวนะตัวนี้ครับ ยอดครับ อาร์มันโดทวินตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย ปลามันก็มีนะเฮียไม่ขึ้นกลับเอง จวงจวง นี่แน่ นี่แน่ สามจุดห้าครับไม่มีรอดโอ้โหตัวจิ๋วเดียว ตัวเท่าน้ำเบ็ด เชื้อสามจุด เท่าน้ำเบ็ด <laughs> โอเคครับตัวนี้อยู่ในชุดของมินินะครับรัดเก้า สามจุดห้าเซนตัวนี้เป็นใบเรียกฟอง นะฮะฝากด้วยแล้วกันนะครับก็ทวินก็จะมีหลายแบบนะครับไปเลือกหรือซื้อหากันเอานะครับว่าอยากได้แบบ action อยากได้แบบเล็กตัวใหญ่ตัวหรืออยากได้เล็กทั้งคู่ก็ไปดูเอานะครับทวิน Mark ทู ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย
มองไม่เห็นนะข้างตลิ่ง
โอ้ ดึงมันยิ่งยิ่งยิ่งหน่อยนะครับเล่นมันนิดนึง เล่นมันนิดนึงครับเพราะว่าหมายแบบนี้ครับต้องใช้เหยื่อที่มันลอยน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้มันจะลอยน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ เวลาตีใส่สาหร่ายหรือตีใส่ที่เป็นขี้แดดอ่ะให้ยกกระเทาะเคาะแล้วก็พอน้ำลงแล้วเราก็หมุนมาปกติใส่หน้าเรือน้ำมันก็จะเลื้อยนะครับ นี่นะครับ เป็น อาร์มันโด แอค อ่า Twin Action นะครับตัวนี้ นี่ครับสุดยอดครับตีแหลกไม่แดกย้ายหมายอาร์มันโดทวิน ไม้เดียวครับ ใช้ฟล็อกตีนะครับโอ้โหตัวแค่นี้ครับ ใช้ Twin Action นะครับ ลงคอไปเลย นะอันนี้ตัวนี้ผมจะไปเคาะในแหน เพราะว่าหนึ่งตัวมันยาวนะเป้ามันใหญ่ ตัวนี้เดียว สองนิ้ว กินลงคอไปเลยครับ ไม้เดียวเลยไม้แรก สุดยอดครับ อาร์มันโดทวินตัวนี้เป็น Twin Action นะครับตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย